สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเทนนิสโผล่คอมเมนต์เมย์ รัชนกหลังโพสต์ตัดพ้อชีวิตเพราะติดโควิดแม่เสียชีวิตเปิดแชทเมย์ รัชนกที่ส่งหาแม่คำพันธ์หลังเสียชีวิตที่จากไปอย่างกระทันหันโดยไม่ทันได้ร่ำลาโดยเมย์ รัชนกได้เผยข้อความแชทของตนเองที่ส่งให้คุณแม่คำพันธ์ผ่านไลน์โดยข้อความที่เมย์ รัชนกส่งไปได้ระบุข้อความว่าคิดถึงจังเลยคุณนายสบายดีไหมพักผ่อนเยอะๆสบายดีหรือเปล่าตรงนั้นไม่ต้องไปเที่ยวที่อื่นเยอะนะเดี๋ยวหลงปกติไม่ค่อยรู้ทางอยู่แล้วอะเดี๋ยววันนี้จะแต่งตัวให้สวยๆเลยนะยิ้มสวยๆแบบที่ยิ้มบ่อยๆนะแม่พันเมย์กับน้องปลอดภัยดีนะคะแม่เมย์กับน้องผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแม่กินอะไรหรือยังตอนเช้าไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมอะไม่ต้องไปเยอะนะตอนนี้กำลังคิดว่ารีดผ้ายังไงดีปกติแม่จะทำให้แทบทุกอย่างตอนนี้คงต้องเปิดคลิปดูละมั้งแม่ยังไม่ได้มานั่งรถที่เมย์จะซื้อใหม่เลยนะไว้ออกรถก่อนนะจะพาแม่ไปเที่ยวเองแม่อยากไปเยอะๆอยากพาแม่ไปทำบุญอย่างที่แม่ชอบขนาดทำงานหนักแม่ยังบ่นอยากไปทำบุญอีกทั้งเมย์ รัชนกยังโพสต์คลิปวิดีโอคู่กับคุณแม่และได้ระบุข้อความว่ายากจริงๆในทุกวินาทีจนล่าสุดน้องเทนนิสโผล่คอมเมนต์เมย์ รัชนกหลังโพสต์ตัดพ้อชีวิตเพราะติดโควิดแม่เสียชีวิตโดยเธอนั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพี่เมย์เข้มแข็งนะคะพี่กอดกอดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ